เออ แล้วบางนี้มึงเป็นหยังนี่ ขามึงก็เป็นจั่งสั่น บ่ไหวบ่ไหว มึงขึ้นจัดหนัก เออ อิหยังวะ ดูซื่อขาเป๋ มึงว่าก็คือดีๆอยู่นะ เออ นี่อีกบักหนึ่ง มึงเป็นหยังมึงก็ส่งเสียวฟ้าคักแท้กูนำหาเมียกูตัว นี่เมียกูวะมึงขึ้นในมอสีเดียวอยู่โอ้ย จากอีหยังสู้ดอก เออ บักหนึ่งบักสองแล้วก็เลี้ยวยังมาพอบักสามอีกอยู่ เอ้า แล้วว่าแต่มึงล่ะเป็นหยังมึงกินน้ำมะพร้าวมาวะช่วงนี้ไปเลยไม่รู้ ฟิตจัด อย่าลืมกินน้ำมะพร้าวนะคือจริง สงสัย กูต้องไปหากินน้ำมึงแล้ว อีหยังวะ มันกินบ่สวนเหรอเป็นหยัง มันคือบ่ขึ้นวะ โอ้ หามนี่กูละเบื่อแม่ง